วัดโคกหม้อสุวรรณประทีปเราก็ได้สร้างมาตั้งแต่ 2516 นับเวลาได้ 51 ปี วัดโคกหม้อเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ก็มีเศียรพระใหญ่ อยู่ทางด้านละทิศหลังโบสถ์อุโบสถเป็นที่กราบไหว้ของประชาชน วัดของเราก็ได้สร้างอุโบสถ ขาดปัจจัยเป็นจำนวนมาก จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ชมรายการส่องธรรมผู้มีจิตศรัทธา ในวันที่ 14 กรกฎาคม ทางวัดของเราก็จะมีการเททองหล่อพระประธานในอุโบสถ จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอญาติโยมสาธุชนรายการส่องธรรม จงมีร่างกายสมบูรณ์ อายุวัฒนะพิพัฒนมงคล เจริญพร